ครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาถึงนะครับ ผมสมโพชน์ เกียรติไกรวัล โตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทย ก็ขออำนวยพรนะครับ ให้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประกันของโตเกียวมารีน หรือลูกค้าที่มีการถือกรมธรรม์ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดๆนะครับ รวมทั้งประชาชนทั่วไปนะครับ ขอให้มีกำลังใจมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ในการที่จะอยู่กับสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ละปีก็มีความยากมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แน่นอนว่า อยากให้ทุกท่านประชาชนชาวไทยทุกคนมีกำลังใจที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้ตลอดไป เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุข ครอบครัวอุดมสมบูรณ์กันทุกๆท่านครับ โชคดีปีใหม่ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตลอดไปครับ สวัสดีครับ